โอเคก็เดี๋ยวพร้อมไหมพร้อมนะ เดี๋ยวเราจะดำเนินการฝึกซ้อมกันนะครับ ในโจทย์ของวันนี้ผมจะแนะนำบางอย่างในเรื่องของการที่จะไปทำการฝึกซ้อม แล้วก็กระบวนการเนี้ยจะเป็นการกระบวนการที่พวกเราจะต้องทำสอบด้วยในวันจริงนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ตรงนี้นิดหน่อยก่อนที่จะไปเริ่มนะน้องก็มาพร้อมแล้วนะครับ กระบวนการคือผมตอนนี้ผมจัดสนามเรียบร้อยแล้ว ผู้เล่นมีเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะให้โค้ชแบทเนี่ยเป็นคนนำวอร์มผู้เล่นนะเดี๋ยวเราจะมาคุยถึงเรื่องรายละเอียดตรงนี้กันว่ากระบวนการวอร์มเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวโค้ชแบทพาน้องวอร์ม 7 นาที7 นาทีประมาณนี้ ไปครับ มีใครบาดเจ็บไหมมีใครบาดเจ็บ มีใครป่วย มีใครไม่สบายไหมครับ ไม่มีนะพร้อมสู้ๆนี้เราจะทำแค่สองคือแนะนำทำเรื่อง guide กับ apply ส่วนวอร์มตรงเนี้ย ในวันที่เราทำสอบจริงเนี่ยเราจะไม่ได้ ทำนะเราจะแยกต่างหากที่ผมทำตรงเนี้ยในการแยกให้ผู้ช่วยโค้ชไปทำต่างหากเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ผมจะแนะนำพวกเราคือการที่ 2 เรื่องคือ guide กับ apply ความแตกต่างระหว่าง 2 เรื่องนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ไกด์ทำยังไง ขั้น apply ทำยังไง เดี๋ยวผมจะให้โจทย์ทั้ง 2 กลุ่ม ตอนนี้แบ่งเป็น 2 กลุ่มนะแบ่งเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มนี้คือกลุ่มหนึ่ง กลุ่มหนึ่งเนี่ยผมจะให้ดูสังเกตผมสังเกตวิธีการทำงานของผมว่าผมทำอะไรบ้าง ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นที่ผมมาทำกระดานตรงนี้ทำอะไรไปแล้วบ้าง ผมบริหารจัดการผู้เล่นยังไง บริหารจัดการผู้ช่วยโค้ชยังไง แล้วก็หลังจากนั้น run ไปตลอดจนจบว่าผมทำอะไรบ้าง รวมถึงกระบวนการ หยุด start stop ต่างๆ หรือแม้กระทั่งคำแนะนำหรือคำถามที่ผมใช้ในระหว่างการฝึกซ้อม อยากให้กลุ่มนี้เป็นคนดูทั้งหมดแล้วเดี๋ยวเราจะมา discuss กันระหว่างการฝึกซ้อมด้วยแล้วก็ตอนเลิกด้วยนะครับ ส่วนกลุ่มพี่แคนกับอาจารย์นะครับ อยากให้ดูเรื่องของ 2 เรื่องนี้ ว่าความแตกต่างระหว่าง 2 อันเนี้ย คำว่าไกด์เนี่ยผมได้ทำยังไงบ้าง ผมมีวิธีการขั้นตอนยังไง apply ผมได้เพิ่มเติมอะไรเข้าไปบ้าง แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าความแตกต่างระหว่าง 2 เรื่องนี้ จะเข้าใจมากน้อยแค่ไหนในช่วงสุดท้าย ในระหว่างการฝึกซ้อมผมอาจจะเข้าไป control section แล้วก็จะกลับมาคุยกับพวกเราบางส่วนด้วยเหมือนกัน พร้อมไหม โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากที่เราจบตรงนี้แล้ว จะต้องมีคำตอบเรื่อง 2 เรื่องนี้ว่ามันแตกต่างกันยังไง วิธีการและขั้นตอนโอเคนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวกลับมาดูนี้อะไร มีส่งแล้วมีอะไร
ภาษาอังกฤษครับ
รับการรับบอลแล้วก็อาจจะมีการเล่นบอล control นิดหน่อยคือการ control บอลอาจจะเป็นลูกกระเด้งกระดอนหรือลูกกลางอากาศนะครับเพราะฉะนี้มันจะมีประมาณ 3 แบบฝึกนะแบบฝึกแรกอาจจะแบ่ง พื้นที่ 3 พื้นที่ เรามีสีอยู่แล้วไหมจะมีสีขาวสีเขียวสีส้มนะสีขาวพาให้ขาวตรงกลางนะขาวพามานี่เหมือนกันส้มเขียวเหมือนกัน อันนี้คือรูปแบบแรก มีใครไม่เข้าใจไหม เข้าใจนะเคลียร์นะ อยู่ในแดนตัวเองห้ามข้ามแดน เพราะฉะนั้นหนึ่งคือการฝึกรับบอล first touch ยังไงรับไปที่ไหน ตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันในสนามครั้งหนึ่งพอมาตรงนี้นะจะเป็นลูกโด่งกลางอากาศ เราจะเล่น double pass แล้วก็ใบบอลโด่งไปตัวที่3แล้วก็ตัวที่ 3 จะเป็นเรื่องของการ control บอลเอาบอลลงกับพื้นยังไง เราจะเล่นต่อยังไงนะครับเห็นไหมมีใครไม่เข้าใจ เข้าใจนะโอเคพอจบตรงนี้สุดท้ายจะดื่มน้ำนิดหน่อยแล้วกลับมาเล่นตรงนี้จะเล่น3ต่อ1 3ต่อ1คือมีผู้เล่นสีแดงเห็นไหม เล่น5 pass แล้วก็พาบอลคุณจะเลี้ยงขึ้นมาตรงนี้ก็ได้ first touch เข้าช่องไปเลยหรือคุณจะส่ง พอคุณส่งเสร็จคุณก็เติมมา2คนเพื่อเล่น3-1กับช่องนี้เหมือนเดิม โอเคไหมแล้วเดี๋ยวโค้ชจะแบ่งทีมให้ใหม่ นะจะแบ่งผู้เล่นที่เป็นเกมรับให้ใหม่นะครับพอจากบล็อกที่2คุณก็ไปเล่นบล็อกที่3เล่นเหมือนกัน5 pass ไปบล็อกที่3พอบล็อกที่3ก็5 pass แล้วก็เล่นกลับมาฝั่งนี้เหมือนเดิม มีคำถามไหมสำหรับตรงนี้ตรงนี้จะอธิบายครั้งหนึ่งในตอนที่จะลงไปนะครับโอเคพร้อมไหม เสียงเบาเหลือเกินพร้อมไหม ไปลุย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 
เออให้มันอย่างนี้หน่อยแน่
อะไรก็แต่อันนี้เราจะเข้าไปดูในสนามแล้วว่าหลังจากนี้เราจะทำอะไรเราจะสอนเขายังไง นะครับ จับบอลให้ดีจับบอลให้ดี ขยับไปด้วยขยับไปด้วยขยับไปด้วยคนที่ไม่มีบอลขยับด้วยคนที่ไม่มีบอลขยับด้วย คนที่ไม่มีบอลขยับด้วยนั้นคุณต้อง move ตัวกลางต้อง move ตลอดเวลาด้านข้างก็ต้อง move ตลอดเวลานะครับอันนี้คือหนึ่งอย่างที่ต้องการก่อนนะพร้อมเล่นเล่นเล่นพร้อม ขยับเลยขยับดีมาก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 โอเคโอเคถูกต้องถูกต้องขยับบอลขยับบอลไป move ไปด้วยถูกต้องถูกต้อง ดีมากดีมากดีมาก
ใส่กองสักที
โอเคทุกคนเพราะนั้นหนึ่งคุณต้องสแกนก่อนหาพื้นที่ว่างที่จะรับบอลก่อนคราวนี้วิธีการรับบอลยกตัวอย่างว่าไปอยู่ตรงนู้นใหม่ ขยับมารับบอล วิธีการให้มาให้มา อันนี้วิธีการรับบอลคุณจะรับด้วย ส่วนไหนของเท้าที่คิดว่าง่ายที่สุดนะตอนนี้เพื่อนทำถูกไหม คิดว่าเพื่อนทำโอเคไหม อะไรนะ โอเคเพราะอะไรถึงโอเค เพราะอะไรนะครับ จับเท้านอกเท้าหลังถูกไหมจับเท้าหลังอะไรอย่างที่โอเค เปิดลำตัว เปิดลำตัวเนี่ยเขาเห็นอะไรบ้าง เห็นคนที่ส่งถูกไหมแล้วก็เห็นอะไร เห็นคู่ต่อสู้แล้วก็เห็นเป้าหมายที่จะไปถูกไหมเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะรับบอลคือหนึ่งสแกนหาพื้นที่ว่างแล้วดูการใช้ส่วนไหนของเท้าที่จะรับบอลเห็นไหมครับอันนี้เน้นตรงกลางเยอะๆนะด้านข้างก็เหมือนกันคุณจะต้องจับบอลยังไงให้เล่นต่อได้อ่ะ move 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 เล่นเล่นเล่น โอเคครับโค้ชเชิญโค้ชเชิญทำไมมิสโนทำแบบนี้คือการ จับอย่างนี้ถูกไหมทำได้ไหมทำได้ทำได้ไม่ได้ผิด 100% แต่เราต้องการใช้ส่วนหนาในการรับบอลเพื่อให้บอลมันอยู่กับเราได้ ง่ายกว่าหรือเล่นต่อได้ง่ายกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกมิซุโน่ก็ต้องเลือกทุกคนก็ต้องเลือกว่าส่วนไหนที่จะสามารถเอาบอลที่มันลอยกลางอากาศเนี่ย หรือบอลกระเด้งแบบนี้เอาลงแล้วเล่นต่อได้ง่ายที่สุด แล้วทำให้เร็วด้วยนะไม่ใช่แบบนี้ไม่เอา คือเอาบอลลงเสร็จแล้วก็ช้าๆอันนี้ก็ไม่เอา พอได้บอลเสร็จคุณต้องหาบอลแล้วก็ต้องจ่ายใหม่เพื่อจะเล่นต่อเนื่องให้ได้โอเคนะครับพร้อมพร้อมพร้อม เล่น ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเสิร์ฟบอลใหม่เลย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  ไม่ต้องแรงมากดีมาก
ช่วยโปรแปดไม่ทันได้ใช้ น่าจะ
ให้เล่น